สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นกจะมาสอนถักกระเป๋าด้วยลายง่ายๆถักจากเชือกฟอกเราจะทำสายเป็นหิ้วคล้องแขนและก็คล้องไหล่สำหรับลายนี้ตั้งทรงอยู่ทรงสวยหลังจากที่เพื่อนได้ดูคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดดูคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มถักด้วยกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีเชือกฟอกสีเทาสามสีดำหนึ่งสายกระเป๋าหนังสำหรับคล้องไหล่ห่วงตัวดีสามารถใช้หนึ่งนิ้วหรือ สามทับสี่ ได้ป้ายแฮนด์เมดสองชิ้นกระดุมแม่เหล็กแบบสอยขนาดสิบแปดมิลก้นกระเป๋าสำเร็จวงกลม ซับในสำเร็จทรงก้นกลมรอบปากยี่สิบสองนิ้วแบบไม่มีซิป โครเชต์ที่ใช้สองหัวใช้ สี่ทับศูนย์ ในการถักท่านเพื่อนมีหัวเดียวสามารถใช้ สองจุดห้า มิลในการถักได้ ขั้นตอนในการถักเราจะเริ่มถักก้นกระเป๋าต่อจากก้นกระเป๋าสำเร็จวงกลม อันนี้จะเป็นแพทเทิร์นที่นกเขียนไว้นะคะถ้าเป็นสีเหลืองๆแบบนี้เราจะถัก V V คือในหนึ่งรูในหนึ่งรูแบบนี้นะคะ เราก็จะถักลงไปสองครั้งถ้าเป็นสีส้มเราก็จะถักซ้ำลงไปสาม สามครั้งสามหลักนะคะรอบก้นกระเป๋าจะมีจำนวนหลักอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบหลัก วิธีถักเราก็จะเริ่มถักแบบนี้นะคะ หงายหมุดเข้าหาตัวและแบ่งตรงกลางแบบนี้ สอดหัวเข็มจากด้านหน้าลงไปเกี่ยวไหมด้านหลัง เกี่ยวไหมขึ้นมา ล็อกหนึ่งครั้งถักโซ่หนึ่ง อันนี้นับเป็นหลักแรกจากนั้นถักไปอีกหนึ่งหลักเป็นสองเริ่มจากตรงนี้นะคะ ช่องถัดไปรูถัดไปเราก็จะถักสอง ตรงตำแหน่งสีส้ม เราก็จะถักสาม หนึ่ง สอง สามอันนี้คือวิธีการถักต่อจากก้นกระเป๋าสำเร็จจากนั้นให้เพื่อนถักจนครบรอบตามแพทเทิร์นที่นกเขียนไว้นะคะ พอเราถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะเราก็จะถักเลื่อนห่วงจบแถวติดกับหลักแรกแล้วก็ล็อกตัดไหมได้เลยนะคะเราจะใช้สีดำเพียงแถวเดียว ต่อไปเราจะถักลายกระเป๋าเราจะใช้เป็นสีเทา ในแถวแรก เราจะถักริ้วหลักถักริ้วหลักคือเกี่ยวเอาเส้นเดียวนะคะ เส้นเดียวแบบนี้นะคะสีดำมันจะมืดนิดนึงนะคะเอาเส้นด้านด้านหลังสุดแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา ล็อกหนึ่งครั้งถัก X บนทุกหลักจนครบรอบถักเก็บปลายไหมไปด้วย พอเราถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นตั้งแต่แถวที่สองไป เราจะใช้วิธีถักวนเป็นก้นหอยนะคะ อันนี้จะเป็นหลักแรกให้เราสอดหัวเข็มตรงเส้นแบบนี้นะคะ แล้วทะลุลงตรงหลัก ที่หนึ่ง อันนี้จะเป็นหลักที่หนึ่ง เกี่ยวไหมลอดออกจากด้านข้าง สอดลอดตัว วี แบบนี้นะคะ มันจะเป็นหลักที่มันเป็นตัว วี แบบนี้ แล้วสอดหัวเข็มลงในหลักถัดไป เกี่ยวไหมลอดดึงขึ้นแบบนี้นะคะ ดึงให้สูงนิดนึง ถักแบบนี้มาจนถึงจุดเริ่มต้น เราก็จะถักมาจนถึงจุดเริ่มต้น ต่อไปแถวที่สามเราก็ถักเหมือนเดิมนะคะ สอดแบบนี้แล้วก็ทะลุลงแบบนี้นะคะ เกี่ยวไหมลอดออกมา ในแถวที่สองมันจะแน่นแล้วก็เกี่ยวยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าหลักมันสั้นแล้วก็แน่น แถวที่สามขึ้นไปมันก็จะเริ่มเกี่ยวไหมง่ายนะคะ เราก็จะเกี่ยวแบบนี้ แล้วลงด้านข้าง แล้วก็ดึงหลักให้ยาวนิดนึงนะคะ เวลาเราเกี่ยวไหมมันจะได้ง่าย แถวที่สามไปก็เราจะใช้วิธีถักวนเป็นก้นหอยแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ เราจะถักวนเป็นก้นหอยขึ้นมาทั้งหมด สามสิบสอง แถว ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ก่อนที่จะถึงจุดเริ่มต้นอีกสามหลัก เราก็จะจบตรงนี้นะคะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นสามหลัก มันจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัดไหม จากนั้นเราจะถักสีดำนะคะ เปลี่ยนสีเป็นสีดำ เราจะเปลี่ยนสีในห่วงสุดท้ายให้มันเหลือสองห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ วิธีต่อไหมหรือว่าเปลี่ยนสีไหมก็เหมือนเดิมเกี่ยวสีดำขึ้นมา ในหลักแรกเราจะเริ่ม ถักห่วงตัวดีเพื่อเอาไว้คล้องสายกระเป๋า ถักตามลายเดิม คือสอดเอาเหมือนเดิมนะคะ เราจะถักควบกับห่วงตัวดีไปทั้งหมดห้าหลัก จากนั้นเราก็จะใช้สีดำ ถักบนเป็นก้นหอย ตามลายเดิมนะคะ เราจะใส่ให้มันตรงข้ามกัน ทั้งสองข้าง เราจะถักใส่ห่วงตัวดีนะคะ ตรงตำแหน่งเดียวกันทั้งสองข้างตรงข้ามกันแบบนี้นะคะ ตรงช่วงด้านข้าง จากนั้นเราก็จะถักตามลายเดิมวนเป็นก้นหอยทั้งหมดห้าแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาจนถึงจุดเริ่มต้นตรงห่วงตัวดีตัวแรกนะคะ จากนั้นเราก็จะถักเลื่อนห่วงเป็นแถวสุดท้ายให้ขอบปากกระเป๋ามันหนาและแข็งแรงขึ้นนะคะ อันนี้จะเป็นหลักแรกเราก็จะถักเลื่อนห่วงบนทุกหลักจนครบรอบ ถักเลื่อนห่วงถักลงในหลักแบบนี้นะคะ ถักมาให้ถึงจุดเริ่มต้น เราจะถักเลื่อนห่วงมาจนถึงจุดเริ่มต้น จากนั้นเราก็จะตัดเก็บซ่อนปลายไหมนะคะ อันนี้จะเป็นหลักแรกให้เราแทงหัวเข็มตรงหลักแรกเกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ลอดกับห่วงสุดท้าย สีดำมันจะมืดนิดนึงนะคะ แล้วเอาเข็มสอดหรือเข็มเย็บไหมพรม สอดหัวเข็มแบบนี้นะคะ แล้วเอาปลายไหมไปเก็บซ่อนไว้ด้านหลังให้เรียบร้อย ต่อไปเราจะถักสายกระเป๋า อันนี้เป็นสายที่นกถักสำเร็จแล้วนะคะ เราจะถักให้ได้ตามความยาวที่เราต้องการของนกจะถักอยู่ประมาณ สิบนิ้วครึ่งทั้งสองเส้น ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเพิ่มความยาวได้นะคะ ของนกจะทำเป็นแบบคล้องแขนหรือว่าหิ้วไม่ยาวมาก เพราะว่าจะมีสายคล้องไหล่เป็นสายหนังสำเร็จอีกเส้นหนึ่งนะคะ เวลาเราเริ่มเราจะเหลือปลายไหมไว้สำหรับเย็บ แล้วก็เวลาจบก็จะเหลือปลายไหมไว้สำหรับเย็บแบบเดียวกันทั้งสองข้าง เราจะใช้สีดำถัก แต่วิธีถักนะคะนกขอใช้เป็นสีเทาถักให้ดูนะคะ เพราะว่าสีสีดำมันมืดนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะเหลือปลายไหมไว้สำหรับเย็บแล้วก็ถักโซ่ไปทั้งหมดห้าโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถักโซ่หนึ่ง แล้วเราจะสอดหัวเข็มแบบนี้นะคะ ถัก X มาทั้งหมดห้าหลัก พอถักมาห้าเสร็จแล้ว ถักโซ่หนึ่ง แล้วเราจะสอดในหลักแรก สอดริ้วหลักเส้นแถวบนนะคะทะลุลงเส้นด้านล่าง ที่เราถักโซ่ พอถักมาจนสุดเสร็จแล้วถักโซ่หนึ่งแล้วเหมือนเดิมนะคะเราก็จะถักสอดริ้วหลัก เส้นด้านบนทะลุเส้นด้านล่าง เราจะถักพลิกกลับไปมาให้ได้ตามความยาวที่เราต้องการ จากนั้นตอนที่เราจะจบนะคะ ให้เราถักโซ่หนึ่ง ปกติเราจะถักริ้วหลักแบบนี้ ทะลุแบบนี้นะคะ แถวสุดท้ายที่เราจะจบสายให้เราสอดเอาสองเส้นแบบนี้นะคะ มันก็จะมีสามห่วง จากนั้นก็ถักเหมือนเดิม สอดเอาให้มันได้สามเส้นแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งห้าหลัก จากนั้นก็ล็อกแล้วก็เหลือปลายไหมไว้สำหรับเย็บอันนี้คือวิธีวิธีการถักสายถักแบบเดียวกันสองเส้น จากนั้นเราจะเอาปลายไหมที่เราเหลือไว้ทั้งสองข้างมาเย็บติดตามตำแหน่งที่เราต้องการนะคะกะให้มันตรงกันทั้งสองข้างสำหรับวิธีเย็บเราก็จะเอาปลายไหมที่เราเหลือไว้ใส่เข็มสอดหรือเข็มเย็บไหมพรมมันจะมีขอบที่เราถัก ริ้วหลักแบบนี้นะคะ เราจะเย็บเกี่ยวเอาแบบนี้ก่อน หนึ่งเส้น หลังจากที่เราเย็บด้านหน้าเสร็จแล้วให้เราอ้อม ไปเย็บด้านหลังมันจะมีอีกเส้นหนึ่งนะคะที่เราเหมือนเราเละเย็บริ้วหลัก เราก็จะเย็บด้านในอีกหนึ่งรอบ จากนั้นก็ตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย ต่อไปเราจะใส่ซับในสำหรับซับในมันจะสูงกว่าตัวกระเป๋านะคะให้เราพับขอบลงประมาณสักหนึ่งนิ้วแล้วเลื่อนลงมาจากขอบประมาณครึ่งนิ้วนะคะหรือว่าประมาณหนึ่งเซนก็ได้นะคะแล้วใช้เข็มหมุดยึดซับในก่อนก่อนที่เราจะใช้ด้ายพร้อมเข็มสอยนะคะเย็บหลังจากที่เรายึดแล้วเราก็จะใช้ด้ายพร้อมเข็มสอยเย็บซับในให้ติดกับตัวกระเป๋าเย็บก็สอยเหมือนเราสอยผ้าแบบนี้นะคะ สอยจนครบรอบ แล้วก็ตัดไหมให้เรียบร้อย เราจะเย็บซับในให้ติดกับขอบปากกระเป๋าตัดเก็บซ่อนเส้นด้ายหรือปลายไหมให้เรียบร้อยจากนั้นเราจะติดกระดุมแบบสอยนะคะกระดุมแม่เหล็กขนาดสิบแปดมิลแบบสอยตรงกลางสองตัวใช้ด้ายพร้อมเข็มสอยเป็นตัวเย็บ ทั้งสองข้างติดเพื่อไม่ให้ปากกระเป๋ามันอ้า หลังจากที่เรา เย็บกระดุมแม่เหล็กติดตรงกลางเสร็จแล้วเราจะติดตกแต่งเพื่อเพิ่มสีสันให้กับกระเป๋าด้วยป้ายแฮนด์เมด หน้าและหลัง จากนั้นเราก็จะเอาสายคล้องไหล่สายหนังแบบนี้นะคะ มาเกี่ยวกับห่วงตัวดีทั้งสองข้าง ติดตกแต่งพวงกุญแจดอกไม้สำหรับพวงกุญแจดอกไม้นกเคยทำคลิปวิดีโอสอนไว้แล้วสามารถย้อนไปดูได้ ขนาดสำเร็จของกระเป๋าใบนี้ รอบปากกว้าง ยี่สิบสอง นิ้ว สูงจากขอบถึงก้นกระเป๋า แปด นิ้ว ยังไงเพื่อนๆลองถักกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ